ฝนน่ะพี่จะพามาอยู่ด้วยอีกคน
หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่าเป็นเมียอีกคนนึงอะไรกันเนี่ย จะงอนอะไรนักหนาวะ ฮะ เธอไม่มีสิทธิ์มางอนฉันแบบนี้ โอ้โห แค่มีเมียเพิ่มเอง เอาไป กลับมาแล้วจ้าเมียจ๋า
กลับมาแล้วเหรอคะ แล้ว นี่พี่พาใครมาด้วยคะ เพื่อนเหรอ
อ๋อไม่ใช่เพื่อนหรอกจ้ะ ฝนน่ะพี่จะพามาอยู่ด้วยอีกคน
หมายความว่ายังไงคะ
ก็หมายความว่าเป็นเมียอีกคนนึงจะพามาช่วยงานบ้านเธอไงเธอจะได้ไม่ต้องเหนื่อยไง
นี่พี่ไม่คิดจะถามไฟสักคำเหรอคะ ว่าไฟต้องการหรือเปล่าในสิ่งที่พี่ทำอ่ะ
แล้วทำไมฉันต้องถามด้วยอ่ะเธอมีสิทธิ์อะไรนี่ก็บ้านฉันฉันเป็นคนหาเลี้ยงเธอเงินทุกบาททุกสตางค์ฉันก็ให้อยู่สุขสบายอย่างเงี้ย เฮ้ย แล้วเธอมีสิทธิ์อะไร
สิทธิ์ความเป็นเมียไงคะ
ถ้าพี่ฝ้ายจะอ้างสิทธิ์ความเป็นเมีย ฝนก็เป็นเมียพี่เขาอีกคนหนึ่งเหมือนกันฝนก็ต้องมีสิทธิ์อยู่บ้านหลังนี้สิคะใช่ไหมคะ
ใช่จ้ะ
หน้าด้าน ไม่มียางอาย หน้าตาเธอก็ดีนะแต่เที่ยวไล่มานอนกับผัวชาวบ้านเขาทั้งๆที่รู้ว่าเขาก็มีเจ้าของเหมือนกันนะ ถ้าเกิดเธอไม่อายอย่างน้อยเธอก็ควรจะมีจิตใต้สำนึกรู้จักผิดชอบชั่วดีซะบ้าง
ทำไมต้องอายด้วยล่ะคะ สมัยเนี้ยเขาไม่อายกันแล้วค่ะจริงไหมคะ
จริงทำไมเขาต้องอายด้วยนี่ก็บ้านฉันฉันหาเลี้ยงได้เธอแหละ เป็นเมียฉันสบายจะตาย เงินก็มีให้ใช้น้ำหน้าอย่างเธอถ้าไม่มีฉันอ่ะเธอจะมีชีวิตสุขสบายอย่างนี้ป่ะ โอ้โห ปีกกล้าขาแข็งใหญ่แล้วรู้จักสำนึกบุญคุณของฉันบ้าง เฮ้ยทำหน้าที่เมียให้มันดีก็พอแล้วปฏิบัติฉันก็พอแล้ว วันนี้ไปนอนห้องเล็กด้วยนะ เดี๋ยวนี้ฉันจะนอนห้องใหญ่ กับน้องฝนเข้าใจไว้ซะด้วย ไปฝนไปกัน
งั้น คืนนี้พี่ฝ้ายก็พักผ่อนนะคะเดี๋ยวฝนจะดูแลปฏิบัติผัวของเราเอง
ไปจ้ะ
ไปค่ะ
เฮ้ยเกะกะ
ฝนไม่อยากให้พี่ไปทำงานเลยอะค่ะ อยากให้พี่อยู่กับฝนทั้งวันแล้วก็ทั้งคืนเลยอะ
พี่ก็ต้องทำงานสิจ๊ะถ้าพี่ไม่ทำงานแล้วพี่จะเอาเงินที่ไหนมาเลี้ยงฝนล่ะจ๊ะ
อืมงั้นก็ได้ งั้นสัญญานะว่าคืนนี้จะกลับจัดหนักให้ฝนด้วยอะ
โอ้โหจัดหนักอยู่แล้วจ้ะเนี่ยพี่ยังขาอ่อนอยู่เลยสัญญาจ้ะ อ่ะ แล้วกาแฟฉันน่ะฝ้าย
ไฟไม่รู้อะค่ะว่าไฟจะต้องชงกาแฟให้พี่ด้วยเหรอ เพราะว่าไฟก็มัวแต่ทำงานบ้านยุ่งๆ แล้วอีกอย่างหนึ่งไฟก็เห็นว่าพี่ก็พาฝนเข้ามาช่วยไฟทำงานบ้านไม่ใช่เหรอคะทำไมไม่ใช้ฝนล่ะ
พี่ฝ้ายจะพูดแบบนี้ก็ไม่ถูกนะคะ เพราะว่าฝนอะก็ทำงานหนักเหมือนกัน ต้องคอยปฏิบัติพี่เขาบนเตียงอยู่ตลอดเวลา เพราะฉะนั้นหน้าที่ในครัวก็ควรเป็นของพี่ฝ้ายนะคะ
เอาละเอาละเอาละเอาพอก่อนพอก่อน อ่ะ เดี๋ยว ฝน เอาเงินไปใช้นะจ๊ะ เผื่อซื้ออะไรกินเล็กๆน้อยๆ แล้วก็ เธอก็ด้วยเอาเงินเดือนไป อ่ะแล้วนี่ก็ของเธอ เก็บไว้เป็นเงินเดือนเอาไปซื้ออะไรเข้าบ้าน แล้วก็อย่าละเลยหน้าที่อีก
ไฟไม่เอาค่ะ พี่เก็บไว้เถอะ
ทำไมอ่ะทำไมไม่เอาอ่ะโอ้โหเดี๋ยวนี้ชักรู้มากนะอ่ะเดี๋ยวพี่ให้เพิ่มก็ได้ ทำงานทำหน้าที่ให้มันดีๆหน่อยงานบ้งงานบ้านอ่ะ อ่ะเพิ่มแล้ว
ฉันไม่เอา
อะไรกันเนี่ย จะงอนอะไรนักหนาวะ ฮะ เธอไม่มีสิทธิ์มางอนฉันแบบนี้ โอ้โห แค่มีเมียเพิ่มเอง เอาไป หายงอนได้แล้วนะ ถ้าฉันกลับมาแล้วยังเป็นอย่างนี้อีกเย็นนี้เจอดีแน่ หงุดหงิดจังเว้ยไปทำงานแล้ว
รีบๆกลับมานะคะที่รัก
จ้ะ
ฝนรออยู่นะ
โอ้ยโหแต่เช้าเลย
นี่ฉันจะบอกอะไรให้แกฟังนะ นี่แกโชคดีแค่ไหนแล้วที่มีผัวแบบเนี้ยไม่ต้องทำงานแถมยังมีเงินให้ใช้อีก แกยังจะหน้าโง่อีกเหรอ
ฉันไม่ใช่พวกสัมสอนด้านนอนกับผู้ชายไม่เลือก แถมยังนอนกับผู้ชายแลกเงิน มันทุเลศไง เข้าใจปะ
นี่แกด่าฉันเหรอ นี่แกตบฉันเหรอไอ้ฝ้าย
เออสิวะ กูก็มีมือมีตีนเหมือนกัน ยอมให้มึงทำร้ายจิตใจมามากพอแล้ว แต่กูจะไม่ยอมให้มึงทำร้ายร่างกายกู
ปากดีนักนะ
เอาสิ มึงตบมากูก็ตบกลับ มีมือมีตีนเหมือนกัน เอาดิ
คอยดูนะถ้าผัวฉันกลับมาฉันจะไปฟ้องผัวฉันว่าแกทำร้ายร่างกายฉันแกต่างหากที่ต้องกระเด็นออกไปจากบ้านหลังนี้คอยดูนะ
ไปฟ้องเลย มึงเชิญไปฟ้องเลย กูไม่กลัวหรอก มึงจำไว้ด้วย
เดี๋ยวแกได้กระเด็นออกไปจากบ้านหลังนี้ไปอยู่บ้านนอกของแกซะ
โอ้โหถึงบ้านสักทีพอออกมาจากห้างก็ร้อนร้อนนะ
ใช่จ้ะ
ปิดม่านปิดช่องปิดอะไรซะก่อน ดีกว่านะ ไปไหนแล้วฝ้ายฝ้าย ฝ้าย อยู่ปะเนี่ยพี่ซื้อของมาเยอะแยะเลยเนี่ยมาซื้อมาฝากด้วยครับ
พี่จ๊ะอันนี้ใช่สูตรพี่ไหมเนี่ยสูตรไทยเนี่ย หรือว่าพี่ฝ้ายเขาพาชูมาคะพี่ พี่ฝ้ายพาชูมาแน่ๆเลยค่ะพี่
ไม่ใช่ของพี่ด้วย
ใช่
เฮ้ย นี่มันอะไรกันอ่ะ
พี่วิว
บอส ฝ้าย บอสไปยุ่งกับเมียผมได้ไงเนี่ย ทำไมบอสทำกับผมแบบนี้
ไม่เห็นจะต้องถามเลยนี่พี่เขาเล่นชูกันขนาดเนี้ยพาผู้ชายมานอนถึงในห้องเขาไม่มีความเกรงใจพี่เลยนะพี่ฝ้ายทำเป็นพวกมีศีลธรรมสุดท้ายก็คันเหมือนกันใช่ไหมคะ
พี่ไม่คิดเลยนะ ว่าฝ้ายจะทำกับพี่แบบเนี้ย กินไม่เลือกเหมือนหมาแบบเนี้ยสำซอน
พี่ว่าฝ้ายสามสอนเหรอ พี่เองก็สามสอนไม่น้อยไปกว่าฝ้าย พี่ว่าฝ้ายเป็นหมาเหรอ พี่เองมันก็หมาตัวหนึ่งเท่านั้นแหละ ทำไม พี่หวิวหัดใจกว้างบ้างสิ ฝ้ายเองฝ้ายยังใจกว้างยอมให้พี่มีเมียอีกคนนึงเลย แล้วทำไมพี่จะยอมให้ฝ้ายมีผัวอีกคนนึงไม่ได้เหรอพี่หวิว ทีนี้พี่หวิวเข้าใจความรู้สึกของฝ้ายยังล่ะว่ามันเป็นยังไง
เธอมันเป็นผู้หญิงฉันเป็นผู้ชายเธอจะทำแบบนี้ไม่ได้เธอเป็นเมียฉันเธอทำแบบนี้ไม่ได้
ทำไมล่ะ ผู้หญิงกับผู้ชายก็เท่าเทียมกันหมดแหละพี่ทำได้ฝ้ายก็ทำได้
พี่อย่าไปให้อภัยมันนะไล่มันออกจากบ้านไปเลยพี่
เธอไม่ต้องมาพูดหรอก ฉันคงไม่หวังจะให้พี่หวิวมาให้อภัยฉันแล้วแหละ เธอไม่รู้หรอกเหรอ นี่คุณป๊อก เขาเป็นบอสของพี่หวิว เป็นเจ้าของบริษัทที่พี่หวิวทำงานอยู่ฉันก็ต้องเลือกคุณป๊อกเป็นธรรมดาฉันคงไม่กลับไปเอาพี่หวิวแล้วหรอกนะ จริงไหมคะคุณป๊อก
อ่า วิว ฉันเองก็ไม่ได้อยากทำแบบนี้หรอกนะ แต่ว่าฉันเห็นสิ่งที่วิวทำ กับภรรยาของวิวอะ วิวไม่เคยเห็นคุณค่าของภรรยาของวิวคนนี้เลย เห็นเพียงแค่ภรรยาของวิวเนี่ยเป็นเพียงคนใช้ คอยปฏิบัติ ค่าของผู้หญิงเนี่ย มันมีมากกว่านั้น ในเมื่อวิวไม่เห็นค่า ภรรยาคนนี้ คุณฝ้ายเนี่ย ผมขอแล้วกันนะเพราะว่าผมเองเนี่ยก็ไม่มีครอบครัว ต่อไปเนี่ยผมจะดูแลคุณฝ้ายเอง วิวไม่ต้องเป็นห่วง แล้วงานที่บริษัทของผมเนี่ย ถ้าวิวไม่อยากจะไปทำแล้วเนี่ย ก็ได้นะผมไม่ได้ติดขัดอะไร คุณฝ้าย เราไปกันเถอะ
ไปเลยไปกันทั้งคู่เลย โอ้ย
พี่หวิว อันนี้มันบอสเลยเหรอ เป็นบอสของพี่เหรอ อย่างเงี้ยพี่ฝ้ายอ่ะก็รวยเลยสิ ฉันอยากได้แบบนี้บ้างอ่ะพี่ ติดต่อบอสให้หน่อยนะ ฉันอยากได้แบบนี้บ้าง
โอ้ย ทุเรศ เธอเป็นเมียฉันแกเป็นเมียฉันเข้าใจไหมแกจะไปอยู่กับใครไม่ได้
โอ๊ย ฉันเบื่อ
แกต้องอยู่ ดูแลฉันปฏิบัติฉันเข้าใจไหม
โอ๊ย อยู่คนเดียวไปเลย
ไป ไปกันได้เลย
ฝ้ายต้องขอบคุณบอสมากเลยนะคะที่ยอมช่วยฝ้าย เพราะว่าฝ้ายรู้ยังไงล่ะคะเพราะถ้าเป็นบอสเนี่ยพี่หวิวเขาต้องไม่กล้าทำอะไรแน่เพราะว่าเขาเกรงใจบอสแล้วอีกอย่างหนึ่งเขาก็กลัวว่าเขาจะตกงานด้วยค่ะคนอย่างพี่หวิวเนี่ยเขาอายคนอื่นจะตายถ้าเกิดเขาไม่มีงานดีๆทำ
ไม่เป็นไรหรอกครับเพราะว่าคุณฝ้ายเนี่ยเป็นคนดีผมก็ต้องช่วยคุณฝ้ายสิครับ และอีกอย่างหนึ่งเนี่ย ถ้าผมไม่มาหาคุณวิวเนี่ยผมก็คงไม่รู้ว่าคุณฝ้ายเนี่ยต้องเจออะไรที่แย่ๆแบบนี้
จริงๆแล้วจะโทษพี่หวิวเขาฝ่ายเดียวก็ไม่ถูกหรอกนะคะ ฝ้ายเองก็คงเป็นผู้หญิงไม่มีค่าอย่างที่เขาพูดจริงๆนั่นแหละค่ะ ผู้หญิงเราแล้วพอแต่งงานมาไม่มีงานทำ ต้องมาดูแลสามีคอยขอเงินสามีใช้ไปวันๆ เขาก็ไม่เห็นค่าเป็นธรรมดาเลยค่ะ
<sighs> ผมว่าคุณฝ้ายอ่ะอย่าคิดแบบนั้นเลยนะครับ คนทุกคนเนี่ยไม่ว่าจะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายเนี่ยก็มีศักดิ์ศรีเหมือนกัน แต่ว่าแต่ละคนเนี่ยก็มีหน้าที่ที่ต่างกัน การที่คุณฝ้ายเนี่ยเลือกเดินออกมาในที่ที่ไม่เห็นค่าของคุณฝ้ายเนี่ยมันก็ไม่ใช่เรื่องที่ผิดหรอกครับ เราเป็นผู้หญิง ที่มีคุณค่า มีศักดิ์ศรีเราก็ต้องอยู่อย่างมีศักดิ์ศรีไม่ต้องยอมทนอยู่กับผู้ชายแบบนั้น ผมว่าคุณฝ้ายไม่ได้ผิดอะไรครับเป็นเรื่องที่ดีและคุณฝ้ายไม่ต้องกลัวเรื่องงานนะครับเดี๋ยวผมเนี่ยจะฝากงานคุณฝ้ายให้ไปทำงานกับบริษัทของผมในสาขาอื่น ฉะนั้นเนี่ยคุณฝ้ายสบายใจได้เลยครับ
ขอบคุณบอสมากเลยนะคะ
ไม่เป็นไรครับผมเห็นคนดีแล้วเนี่ยผมก็ต้องช่วยครับ